อากาศร้อนไหมครับ งานในร่ม งานในห้าง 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 งานในห้าง
อ่ะพี่คิม
โอ้ยข่าวเร็วนะครับเนี่ยจริงๆเราไม่จะแล้วครับรวมตัวกันแล้วเรียบร้อยจริงๆเราก็ไม่เคยจะหายไปไหนนะครับแค่ว่าทุกคนนะเขาแยกกันไปมี สิ่งที่ตัวเองชอบอย่างน้องๆชอบทำเพลงทำอะไรกันเนี่ยตอนนี้ก็รวมตัวกันแล้วก็เริ่มแต่งเพลงให้กับ SB5 ในการ comeback ครั้งนี้แล้ว
ใครเป็นคนแบบจุดประกายว่าเฮ้ยถึงเวลาที่แบบกลับมาเพื่อให้แฟนๆได้คิดถึงในวงเราอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไม่มีใครเป็นหัวเรือหรอกครับเพราะว่าเราคุยกันตลอดแล้วเราก็มองว่าให้ถึงเวลาในจังหวะที่มันดีที่สุดนะครับแล้วก็ให้มันได้กลับมาสักทีอะไรแบบนี้ซึ่งช่วงเวลานี้มันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเพิ่งปิดกองละครไปอย่างผมเองก็ผมเพิ่งกำลังช่วงอยู่ในช่วงว่างแล้วก็เลยมีเวลาที่จะไปใส่ใจเรื่องการทำโชว์ทำอะไรกันนะครับแล้วก็เดี๋ยว มันจะมี sample ก่อนก็คือแก๊งชลาลัยก็คือเต้กับคิมนะครับเต้ SB5 กับคิมที่จะเปิดหัวไปก่อนในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาจะมีคอนเสิร์ตด้วยกันครับเป็นคอนเสิร์ตคู่แล้วก็พอ หลังจากคอนเสิร์ตคู่แล้วเนี่ยครับต่อไปก็จะเป็นคอนเสิร์ตของ SB5 5 คน
สไตล์เพลงจะโตขึ้นไหมคะจากที่เราทำมาแบบพัฒนาขึ้นด้านแนวดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ได้คิดเราเรียกตัวเองว่าศิลปินไหมในตอนนั้นก็ใช่ครับแต่ณปัจจุบันนี้เรารู้สึกว่าเราแค่กลุ่มคนที่หลายๆคนคิดถึงแล้วก็รักมากกว่าเพราะฉะนั้นการทำเพลงที่จะทำมาเป็นเพลงใหม่เนี่ยมันจะเป็นเพลงแนวเหมือนขอบคุณแฟนๆซะมากกว่าครับเป็นแนวที่แบบว่า ถ้า spoil ก็คือเหมือนคิดถึงจังเลยไม่ได้เจอกันตั้งนานทุกคนสบายดีไหม เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งทุกคนยังคิดถึงเราอยู่หรือเปล่า เงี้ย
เห็นแฟนๆต่างชาติค่ะโซเชียลเยอะมาก
อืม
แฟนๆเมื่อไหร่จะรวมตัว
ใช่
บอกแฟนๆต่างชาติได้ยังว่ามาแล้ว
จริงๆอยากให้ทุกคนตั้งใจรอกันนะครับพวกเราตั้งใจการกลับมาครั้งนี้ให้มันดีที่สุดแล้วก็ทำให้หายคิดถึงที่สุดแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะ ทำเหมือนเดิมอีกครั้งในตอนที่เราแบบว่ารวมตัวกันแรกๆก็คือไปแฟนมีตต่างประเทศให้ครบทั่วๆทุกเอเชียเหมือนคราวที่แล้วนะครับก็จะเป็นไปได้ไหมเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแรง support ของแฟนๆ inter fan ด้วยเหมือนกันนะครับยังไงถ้าเกิดว่าสารนี้ไปถึงก็ช่วยสนับสนุนพวกเราด้วยแล้วกันครับเราจะได้ไปหาทุกคนเหมือนเดิม
อันนี้มีการมารวมตัวกันแต่ละครั้งเวลาซ้อม อะไรจะยากไหมเพราะว่าต่างคนต่างก็แบบอยู่กันคนละที่แล้วอะไรเงี้ย
ก็ยอมรับว่ายากอยู่ครับด้วยความที่หลายคน ทำสิ่งที่รักแล้วก็เวลาว่างเนี่ยไม่ค่อยตรงกัน แต่ว่าเราก็โลกของออนไลน์นะครับเราก็จะคุยกันผ่านโซเชียลผ่านช่องทางที่เราติดต่อกัน อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วก็หาวันนัดรวมตัวกันสักทีหนึ่งในการมาซ้อมนะครับแต่ว่าเดี๋ยว part ของคอนเสิร์ตอ่ะ เรากะว่าทุกคนจะไม่รับงานช่วงนั้นเลยแล้วก็มารวมตัวกันแล้วก็ซ้อมกันอย่างจริงจังครับน่าจะประมาณปีหน้ากลางๆต้น
คือทุกคนเตรียมเคลียร์คิวแล้วตั้งแต่ตอนนี้
ๆใช่ครับใช่ครับจะมียากหน่อยก็น้องตีเพราะว่าน้องตีอะละครเขา fix ด้วยความที่เป็นละครของช่องละครจะ fix หน่อยก็เอาคิวของตีเป็นหลักแล้วก็ทุกคนก็แค่ไม่รับงานช่วงนั้นอะไรเงี้ย
แต่ทีนี้ก็คือไม่นานเกินรอภายในปีหน้าแน่นอนทุกคนก็จะได้เห็น
ใช่ตอนแรกอะความตั้งใจคือปลายปีนี้ครับแต่ว่าผมคิดว่าการกลับมาครั้งหนึ่งมันควรจะ perfect กว่านี้น้องๆหลายคนคิดแบบนั้นแล้วก็ ให้ความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าจะกลับมาครั้งหนึ่งอยากให้มันดีเลยก็เลยขอใช้เวลาหน่อยสักประมาณกลางปีหน้าอะไรแบบนี้กำลังสวยครับส่วนปลายปีนี้ก็ sample น้ำจิ้มก็ดูเต้กับคิมคู่กันก่อนครั้งแรกเหมือนกันไม่เคยมี
ส่งคู่หนึ่งไปก่อน
ครับส่งคู่แปลกไปก่อน ได้เพราะว่าไม่ได้ปกติคิมม่อนกับคอปเตอร์ใช่ไหมครับเต้กับตีน้องบาสอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยจะเป็นการฉีกก็คือเต้กับคิมมารวมกันใช่ครับ
แล้วอย่างนี้แฟนๆจะได้มีโอกาสเห็นเต้นท็อป
โอ้ยอันนั้นเห็นอยู่แล้วครับเราคุยกันไว้แล้วนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นช่วงใกล้ๆวันเกิดคอปเตอร์
ไหม
เพราะว่าวันเกิดคอปเตอร์กับวันเกิดคิมจะคาบเกี่ยวกันนิดนึงครับ ปีหน้าอาจจะได้จัด
ปีหน้ากลางๆปี
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่า เดี๋ยวมันไปทับกับ SP5 อาจจะยกไปก่อนอันนี้มันขึ้นอยู่ขั้นตอนการประชุมอะพี่ยังไม่ชัวร์ว่าจะเป็นยังไง
เราทุกคนต้องกลับมาซ้อมที่นี่ไหมคะ
ทุกคนก็ซ้อมที่นี่ได้นะครับเพราะว่าที่นี่ดี เดี๋ยวผมจัดการให้เองผมแบบว่าจริงๆแล้วพี่โอก็แค่เบื้องหน้าครับจริงๆแล้วเจ้าของจริงๆคือผมเอง หยอกๆนะครับหยอกๆแหมพูดไปทุกคนไม่ตลกเลยตกใจกลัวมาก
ก็คือไม่นานเกินรอเป็นแฟนไทยแล้วก็แฟนต่างประเทศได้เห็นเราทั้ง5คนอีกแน่นอน
ใช่ครับเราตั้งใจไว้แบบนั้นแล้วก็ ผมว่าการกลับมาครั้งนี้จะทำให้ทุกคนหายคิดถึงเราแน่นอน
ฝากนิดนึงฝากการรวมตัวของเรานิดนึง
นะ
ฝากการรวมตัวของเรานิดนึง
ก็ การรวมตัวของเราก็คือ เราเอาตัวมาติดกันครับ ไม่ดี <laughs> หยอกหยอกนะครับแล้วก็จริงๆฝากการ ผมว่าผมไม่ฝากอะไรดีกว่าครับผมปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติตามแรงความคิดถึงดีกว่าผมว่าการกลับมาครั้งนี้มันคือความคิดถึงของทุกคนอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ผมก็จะฝากความคิดถึง ถึงทุกคนแล้วก็รอเจอเราในประมาณช่วงปีหน้ากลางๆปีครับ
คิดง่าย